สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไหล่โดนจอหลอดโดนใจนะฮะเจอกับผมเหมือนเดิมนะครับเอบัญชาเหมือนเดิม วันนี้ก็จะพาเล่นบาคาร่าทุน100นะครับเดินเงินในบาคาร่าทุน100เนี่ยวิธีกำไรหลักพันด้วยเทคนิคเด็ดจะเด็ดยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันนี่ก็เฟซส่วนตัวพี่เอปริญญานะครับใครที่อยากได้วิธีการอ่านเขาไพ่9รูปแบบที่ผมใช้เล่นประจำนะแล้วก็ดู3เกลอควบคู่กันไปก็แจ้งไปที่เฟซส่วนตัวแกได้เลยนะครับสังเกตง่ายผู้ติดตาม 47,000 นะครับเพื่อนในเฟซเนี่ย 4,200 กว่าคน 4,300 กว่าคนประมาณนี้ถ้าเฟซปลอมเนี่ยเพื่อนในเฟซมันจะมีไม่ถึงหลัก 500อ่ะมีไม่เยอะเพื่อนๆสังเกตง่ายๆเลยระวังมิจฉาชีพกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่ตามหาช่อง stream ผมหาไม่เจอนะผมนี้ stream ช่องไหล่โดนจอ stream สด 2023 นะครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 2 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนะครับอยู่ทุกวันอาทิตย์นะเพื่อนๆนะอยู่ทุกวันอาทิตย์ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดกันบางคนที่กดกระดิ่งแล้วมันไม่แจ้งเตือนก็มีนะฮะให้เพื่อนๆเข้ามาดูที่หน้าช่องนะครับเวลา 2 ทุ่มหรือ 2 ทุ่ม 10 นาทีก็ได้ค้นหาได้เลยนะครับผม stream ทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์อยู่แล้วนะครับ 2 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนะ ลุยกันเลยแล้วกันตอนนี้ครับ มันไหลมังกรนะฮะเราเจอกับน้องนามิคนสวยตัวตึงของเซ็กซี่ บอกเลยโคตรตึงคนนี้ตัวตึงเลยอะ ไม้แรกไป ที่ player ครับ ขอไปที่ player แล้วกัน มังกรมาแล้วฮะลำตัวมา หัวมาลำตัวมาต่อหางให้มันแล้วกันนี่ไปน้ำเงิน น้ำเงินเว้ย บอกแล้วลำตัวมาแล้ว หัวมาแล้วต่อหางให้มันหน่อยละกัน ฮึบเอ้ยสวยปอเก้าไปดี
ขายดีขายดี
นาจ้าคนสวย
พรุ่งนี้มาใหม่อีกทีเดี๋ยวป้าแถมฟรีนะคะคงสวยอ่ะ
สายไหนอะสายทารัก
ใส่พงใส่ผักจากหนักคงสวย
อ่ะตอนนี้ครับมังกรชนขอบนะฮะชนขอบแล้ว แต่ผมจะตามต่อแล้วกันตามไปที่มังกรต่อนะครับเล่นตามเขาไพ่โป่งและไพ่ทึบนะโป่งกับทึบตอนนี้มันก็ไหลมังกรเหมือนกันแต่มันยังไม่ชนขอบครับแต่เขาไพ่หลักตอนนี้มันชนขอบแล้วตามไปต่อครับมังกร เผื่อมันไหลเผื่อมันไหล มังกรมังกรมังกรกินเม โอ้โหไหลเว้ยไหลเว้ย
ทีขายดี
ขายดีนะจ้าคนสวย
พรุ่งนี้มาใหม่อีกทีเดี๋ยวป้าแถมฟรีนะคะคงสวยอ่ะ
มังกรไหลมังกรไหล
รักใส่พงใส่ผักจากหนักคงสวย
ผมขอตามมังกรต่อแล้วกันนะ มังกรกินหมี่ครับอย่างที่บอก หัวมาลำตัวมาหางต้องมาครับไปที่น้ำเงิน player ตามต่อ นามิปวดเมื่อยลาหรือเปล่า ข้าพเจ้าสามารถนวดให้เจ้าได้นะอ๋อเจ้า ไปที่น้ำเงินให้น้ำเงิน ของเอ้ยโอ้โหเชี่ยไม่น่าขอเลยพูดผิด78อ้าวเย็นแตกเจ้าของเดียวกระโถนับ
จนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บสีกบ่มีมองเย็บหัวใจที่ให้เจ้า
เชี่ยเอ้ยตัดเสย โอ้ตัดไปพูด แม่งนึกว่าจะไหล แต่ดีนะเราแบ่งลงนะเสียเราก็ค่อยทบเอานะครับ วันนี้ก็ ขอลองเล่นมังกรคู่แล้วกันนะไปที่ ไม่ดิไปน้ำเงินดีกว่าวะไปน้ำเงินไปน้ำเงินไหมนี่ ล่าสุดแดงไม่เกิน2ตัดอ่ะ มันออกปิงปองมาตลอดนะไปที่น้ำเงินแล้วกัน Player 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 หน้าสามหน้าสาม เฮ้ย เอ้ยเฮียเสมอ โอ้โหตึงเทวะ เกือบรอดเกือบรอด ห้องนี้ล่าสุดเสมอออกสีเดิมนะ เสมอออกสีเดิม งั้นไม้นี้ขอไปที่ banker แล้วกัน ไปเท banker ไปครับลองเล่นมังกรคู่ดู มังกรคู่ครับมังกรคู่ มาจะมาหรือเปล่าแดง banker เปิดมาน้องนามิ ข้าพเจ้าจะขยี้นามิเองละวันนี้ ขอขยี้มันหน่อยละกัน เขาบอกว่าตัวตึงจะตึงสักขนาดไหนกันเชียวจะตึงสักขนาดไหนกันเชียวนี่ไงจะตึงสักขนาดไหนกันเชียว บึมบัมเอกจัด สวยสวย บอกเลยมันจะตึงวันไหนเดี๋ยวนี้ ไม้นี้ มังกรคู่ไปดีกว่าไปที่แดง banker ฮะ ไปแดง banker ไม้นี้ผมจะเทเหมือนเดิมนะ ขอเทไปที่ฝั่งแดง banker 390ฮะไป ลุยไอ้ลุยทุยทุย ไปแดงครับไปแดง ใครที่ติดตามกันอยู่นะครับ stream วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับเวลา 2 ทุ่มถึง 5 ทุ่มช่องไหล่โดนจอ stream สด 2023 ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับนี่ไงเจ๊แต้มเย็นแตก
ตายแล้วครับ
สักปากขาวด้วยประดกของเตย
วายตายแล้วครับสักปะครับได้มาดู
ห่วยมันมามังกรคู่ มันมามังกรคู่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าเนี่ยจะรีบพูดไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยไม้นี้ขออัดไปที่แดงต่อ อัดไปที่แดงต่อครับไปที่แดง banker ฮะเทเหมือนเดิมเทเหมือนเดิม760 บาทโอ้โหทุน100ตอนนี้ขึ้นมา700แล้วนะ คือถ้าใครเล่นแบบไม่โลภนะเอาวันละ500เนี่ยก็พอแล้วนะถ้าทุน100เนี่ยถ้าทำได้นะ ทุน100ไป500เนี่ยได้ปั๊บเลิกเลยเชื่อผม หรือก็เหลือทิ้งไว้100แล้วค่อยเล่นต่อ อย่าไปทั้งหมดก็อย่าไปหลงเติมเล่นอีกนะไม่งั้นแม่งหมดนะ หมดก็คือต้องพอครับผมเฮ้ยยัง โอ้โหกูตกใจหมดนึกว่าป.9ที่แรก โอ้โหมัวแต่พูดตาลายหมด เฮ้ยมันจะมังกรจริงนะเนี่ย ผมว่ามันจะมังกรจริงนะเนี่ยคนดูมังกรคู่นะ ถ้าจะตามหลักก็ต้องไปน้ำเงินเพราะว่าแดงไม่เกิน4ตัดนะครับแต่ขอไหลมังกรต่อ ถ้าจะตามหลักต้องไปน้ำเงินนะเพราะว่าแดงไม่เกิน4ตัด แต่เราขอไหลต่อละกัน ขอไหลต่อละกัน ตอนนี้ขึ้นมา 1,400 แล้วนะครับจากทุน100นะ เปิดมาคนสวยเปิดมาคนสวยหน้า8อย่าไปตื่น อย่าไปตื่นบอกเลยเฮ้ยเชี่ยอย่านะโอ้โห
ไม่ได้เขาขอได้ล้งก็ยังดี
โอ ตึงจัดตึงจัด
มาจากรังสิตก็ต้องพึ่งดี
เกือบไปแล้ว โอ้ไม้นี้มังกรมาที่5ไม้นะครับตอนนี้นะมา5ไม้ละ ผมขอรอ1ไม้แล้วกัน ไม้นี้ขอรอ1ไม้แล้วกันนะแต่ห้องนี้มังกรสูงสุดมาถึง6ไม้ ขอพัก1ไม้แล้วกันดูก่อนว่ามังกรจะมาหรือเปล่ากลัวมันตัดไม้นี้นะ แต่ถ้ามันไหลก็ค่อยตามมังกรต่อนะ ค่อยตามต่อมาลุ้นกันไม้นี้จะไหลหรือเปล่าหรือมันจะตัด เฮ้ยปกตินามิแม่งไม่ไหลดีขนาดนี้นะ ปกตินี่ไพ่แม่งมั่วซั่วมากนะไหลเสย โอ้เสียดายว่ะ เสียดายไม่ได้ลงว่ะ ไม้นี้ ขอตามมังกรอีกไม้หนึ่งนะเล่นตามเขาไพ่ทึบด้วยไพ่ทึบมา5ตัด2ตัด5ครับ ตาม3เกอร์นั่นแหละเฮ้ยแต่ถ้าตามไพ่โป่งนะมันต้องตัดนะครับไปน้ำเงินนะเพราะว่าโป่งมา5ตัด1ตัด5เราตามทึบแล้วกันไปที่แดงแบงเกอร์ไม้นี้ออินไปเลยละกัน ออินไปเลยละกัน มาจะรอดหรือจะร่วงไม้นี้มาลุ้นกัน บอกเลยว่าการเดินเงินมามีกำไรหลักพันขนาดนี้บอกเลยว่าอย่าทำเซียนเหมือนเรียนมา อย่าทำเซียนเหมือนเรียนมาเพราะข้าเกิดมาเพื่อเป็น เซียนนี่สวยเว้ยบอกแล้วว่าข้าเกิดมาเพื่อเป็นเซียน
มาจากรังสิตก็ต้อง
ฮ่าเป็นไงล่ะน้องจากทุน100ขึ้นมา 5,600 บอกเลยว่ามันของแท้ของแท้ ของแท้โอ้ขอพอเลยดีกว่า แม่งเอ้ยกลัวมังกรตัดเว้ยไม่กล้าเล่นแล้วผมพอดีกว่านะ ถ้าจะเล่นผมอยากตัดนะเพราะว่าจะตามเขาไพ่ทึบนะครับไพ่ทึบมา5ตัด2ตัด5นะแต่เราพอดีกว่า ไม่เล่นแล้วนะครับจาก100บวกมา 5,636 บาทก็กำไรอยู่ 5,536 นะพอเลยแล้วกันเนี่ยเดินเงินผมจะแบบไม้มั่นใจไหมเข้าไพ่ไหลเนี่ยอัดไปเลยครับเทได้เทนะช่วงเขาไพ่ไหลไหลนะโอ้โหแม่งไหลมังกรเฉย แต่เราพอดีกว่าเราไม่เล่นแล้วครับเราไม่เล่นแล้วก็ฝากช่องกันด้วยนะครับช่องไหลโดนจอหล่อโดนใจนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสวัสดีครับ